สุดหล่อสุดเท่หนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นะครับ อัพรูปลง IG บอกได้เลยว่าคือหล่อเทพสร้างสุดๆเลยพี่สำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มไบร์ทนะครับ เจ้าตัวเนี่ยยังเช็คอินอยู่ที่ Universal Studio Theme Park Hollywood คือโพสต์นี้อะนะเรียกได้ว่าหล่อเท่เร้าใจหล่อแบบสุดๆ หล่อแบบโอ้ยหล่ออะก็คือมันมีแต่คำว่าหล่อเต็มไปหมด เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าโพสต์นี้เนี่ยหนุ่มไบร์ทคือหล่อเทพสร้างหล่อเท่เร้าใจเร้าใจหล่อแบบหล่อๆอ่ะก็มีแฟนคลับทั้งชาวไทยต่างประเทศเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย คือจากที่เรานั่งดูมาเนี่ยก็มีคอมเมนต์ที่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แต่ส่วนตัวเราขออ่านคอมเมนต์ที่เป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราอ่านภาษาอังกฤษไม่แข็งเท่าไหร่จ้า คุณพระเจ้านี่สุดหล่อหรือสุดที่รักครับเนี่ย enjoy นะครับ คิดถึงครับ คิดถึงจังอ้วน เท่มากหล่อเท่มาก น่ารักมากเกินไปแล้ว happy นะครับ หล่อเท่คิดถึงนะ นอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษรวมไปถึงยังมีอีโมจิหัวใจอีกจำนวนมากเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ที่เราอัดเสียงมาเนี่ยใช้คำว่าหล่อไปแล้ว1 ล้านครั้งเพราะว่าหล่อจริงๆพี่